สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะมาแชร์แบ่งปันกันในเรื่องของการทำอย่างไรนะคะในการใช้กฎแรงดึงดูดให้ประสบความสำเร็จและสามารถที่จะนำไปใช้ในการขอวีซ่านะคะที่ประเทศอเมริกาและประเทศอังกฤษด้วยอย่างง่ายๆและสบายๆมาชมกันนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ในช่อง kate kanyapat ด้วยนะคะ
Zombie Apocalypse.
เอาละค่ะนะคะก็นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็วันนี้นะคะมาเล่าเรื่องการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะคะที่ได้นะคะขอนะคะอาจจะใช้กฎแรงดึงดูดนะคะกฎแรงดึงดูดที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะคุณครูนะคะก็แชร์ประสบการณ์แล้วว่าการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดในการที่จะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆคุณต้องลองใช้มันอย่างเช่นตัวเองนะคะเริ่มตั้งแต่เรื่องใช้กฎแรงดึงดูดในเรื่องของการที่จอดรถนะคะกฎแรงดึงดูดในเรื่องของด้านการเงินนะคะกฎแรงดึงดูดที่ฝึกและใช้มันอย่างต่อเนื่องหลายๆคนนะคะถ้าฝึกแล้วก็ใช้มันนะคะ นะคะคาดว่าประสบความสำเร็จ นะคะส่วนใหญ่เลยนะคะแต่หลายคนก็มีคำถามที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะตรงนี้นะคะจะต้องมีการปรับนะคะปรับ mindset หรือปรับสิ่งที่อยู่ภายในใจของเราก่อนอะไรนะคะที่เป็นตัวที่ทำให้เราอะ ขวางกั้นความสำเร็จของเราอะไรเป็นตัวขวางกั้นเรานะคะเราจะต้องหาคำตอบกับตรงนี้นะคะว่าอะไรนะคะหลังจากนั้นนะคะ การที่คุณลงมือทำในบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้คุณตั้งเป้าหมายไว้ว่ายังไงคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากประสบความสำเร็จนะคะคุณอยากที่จะได้บางสิ่งบางอย่างอยากได้เงินสักสักจำนวนหนึ่งนะอยากได้เงิน หนึ่งแสน บาทภายในสามเดือนคุณอยากได้ รถยนต์คุณอยากได้บ้านนะคะคุณตั้งเป้าหมายเหล่าเหล่านั้นนะคะแล้วคุณนะคะทำลงมือทำมัน action นะคะ action ให้มันอยู่ในคลื่นนะคะให้มันอยู่ในคลื่นที่เราอะค่ะเรียกว่า vibration ที่เราอะค่ะจะลงมือให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราร้องขอจากจักรวาลกับสิ่งที่เราสั่งจักรวาลออกไปนั่นคือสิ่งที่คุณนะคะจะต้องทำให้ตัวเองอยู่ในคลื่นนั้นการที่คุณคิดว่าคุณขอแล้วคุณก็นอนอยู่เฉยๆคุณไม่ได้ลงมือ action บางสิ่งบางอย่างออกไปมันไม่มีทางนะคะมันไม่มีทางหรอกค่ะที่มันจะประสบความสำเร็จมันไม่ได้ตกมาจากท้องฟ้านะคะแต่เป็นสิ่งที่คุณนะคะได้ทำชีวิตของตัวคุณนะคะดำเนินให้มันสอดรับสอดคล้องกับสิ่งที่คุณจะต้องไปประสบนะคะกับสิ่งที่คุณต้องไปเจออะไรล่ะนั่นนะคะที่คุณจะต้องหามันคุณจะต้องทำมันคุณเท่านั้นที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะคะและส่วนหนึ่งนะคะครูก็ใช้เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะในการที่จะทำให้นะคะตัวเองนะคะประสบความสำเร็จอ้าวเรียนง่ายๆในเรื่องของการนะคะขอวีซ่า การขอวีซ่าเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าหลายๆคนนะคะที่ครูอะค่ะได้ไปเปิดในโซเชียลต่างๆก็จะเห็นเลยนะคะว่ามันยากมากเลยนะคะมันยากมากมันเป็นเรื่องอะไรที่ คนบางคนมีเงินเยอะแต่ก็ยังไม่ผ่านมี ความพร้อมมีเงินฝากเป็นล้านๆนะคะก็ยังไม่ผ่านนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี ก็ยาก เป็นการขอวีซ่าที่ยาก นะคะสำหรับประเทศอเมริกาเป็นการขอวีซ่าที่ยากมากและและทุกคนก็มุ่งมั่นที่อยากจะไปขอไม่ว่าจะอาจจะอยากหนึ่งอยากจะ ไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะคะหรืออยากจะ ไปทำงานไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก็มีเยอะนะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบ เอ้ยทำไมอ่ะอยู่ในประเทศไทยก็ดีอยู่แล้วทำไมจะต้องอยากไปอเมริกาทำไมจะต้องอยากไปเมืองนอกด้วยนะคะนั่นนะคะ ก็ไม่แปลกนะคะที่คุณจะคิดอย่างนั้นแต่อีกหลายคนเขาก็อยากไปนี่ก็คือเรากำลังจะบอกว่ามีบางคนที่เขาอยากไปเพราะฉะนั้นเรามาทำอย่างไรเราใช้กฎแรงดึงดูดอย่างไรล่ะที่จะทำให้เราอะค่ะได้นะคะ action แล้วก็ลงมือทำให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราร้องขอจักรวาลว่าเราอะค่ะขอให้เราอะค่ะได้วีซ่าแบบสะดวกรวดเร็วและง่ายๆสบายๆนั่นคือสิ่งที่ครูกำลังจะนำเทคนิคและมามาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้รู้กันนะคะสำหรับการขอนะคะวีซ่านะคะตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะตั้งแต่ครั้งแรกครูอะค่ะใช้กฎแรงดึงดูดทุกๆเรื่องที่คุณดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอวีซ่าเข้าประเทศอังกฤษนะคะการขอเข้าประเทศอังกฤษในสิ่งที่ต้องมีอะไรบ้าง จริงๆเราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไม่ว่าการมีรายได้นะคะมีการสร้างนะคะมีมีรายได้มีเงินบางคนบอกว่าต้องมีเงินจำนวน หลักแสนจริงๆแล้วหลักหมื่นก็ได้ค่ะหลักหมื่นที่มีอยู่ในบัญชีซึ่งเดี๋ยวนี้คุณก็ทำได้ไม่ยากเลยถูกไหมคะคุณมีเงินก้อนสักอ่าอยู่ในบัญชีนะคะอ่าสามหมื่นสี่หมื่นบาท ก็ได้นะคะไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีสามแสนห้าแสน หนึ่งล้าน ไม่ต้องค่ะ คุณแค่มีเพียงแค่หลักหมื่น และคุณก็อัพนะคะอัพ บุ๊กของคุณ หกเดือนย้อนหลัง หกเดือนย้อนหลังแสดงว่าทุกๆเดือนจะต้องมี แล้วแต่ในชีวิตประจำวันคุณเลยค่ะคุณจะมีเงินรายได้เท่าไหร่คุณจะมีเงินรายได้อยู่แค่หลักพันคุณก็อัพตรงนั้นนะคะหลักพัน นะคะคุณหลักพันคุณก็อัพไปและหกเดือนแต่ก่อนที่คุณจะไปวันที่คุณจะไปขอวีซ่าอ่ะโอเคคุณจะต้องไปยื่นไปติดต่อเขาคุณจะต้องวันไหนล่ะคุณจะไปวันอังคารคุณก็น่าจะอัพอัพสมุดวันอาทิตย์ นะคะแล้วคุณก็มีเงินทิ้งอยู่ในบัญชีสักหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่ คุณก็มีเงินก้อนนั้นอะ อัพอยู่ใน statement ของคุณ มันเป็นให้ทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นใจนะ คุณจะมั่นใจว่าเอออย่างน้อยมันก็ยังมีนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณเดินไปนะคะ คุณไปติดต่อนะคะ ในสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณก็คือมันจะสะดวกและมันจะง่าย นะคะ มันจะง่าย และคุณทำอย่างไรล่ะ มันจะง่าย นั่นคือสิ่งที่คุณสั่งจักรวาลออกไปว่า คุณจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พลังงานต่างๆ มันจะเอื้อให้มาให้คุณ และมาช่วยคุณ สอดคล้องให้คุณ คุณจะทำหรือคุณจะคิดมันได้ว่า เอ้ย ฉันจะทำยังไงกับมันต่อไป คุณจะมี มันจะมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มาช่วยคุณให้คุณประสบความสำเร็จ การที่คุณนะคะ จินตนาการว่าคุณนะคะ ได้รับวีซ่า มาแบบง่าย และมันสำเร็จ บางคนมีความสงสัย เฮ้ย มัน มันไม่น่าได้ นั่นนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่ามันมีข้อสงสัย เอ๊ะ เอ๊ะ อ๊ะ ขึ้นมา สิ่งนั้นไม่ปรากฏค่ะ และนั่นนะคะ หลังจากนั้นคุณรวบรวมเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ สิ่งที่คุณมีแล้วคุณก็ยื่นเรื่อง คุณก็เข้าไปนะคะ สถานทูตไม่ถามอะไรเลยนะคะ สถานทูตไม่ถามอะไรเลย ทั้งที่อังกฤษ อังกฤษเนี่ยไม่ถามเลยนะคะ ที่อเมริกา เป็นเรื่องหินมาก เป็นเรื่องยากมาก เพราะอเมริกา มีคำถามที่คุณจะต้องตื่นเต้น วันที่ครูไป มีการนัดรอบเจ็ดครึ่ง แต่เช้าเลยนะคะ เจ็ดครึ่ง ทุกๆคนไป แล้วก็ตื่นเต้นมาก สิ่งที่คุณจะได้เจอ คุณทำแล้วคุณโฟกัสกับมัน สิ่งที่คุณต้องตอบ เจ้าหน้าที่ เขาจะถาม คุณก็ตอบ ถ้าเขาไม่ถาม คุณไม่ต้องตอบ ไม่ต้องโชว์พาวว่าฉันเก่ง ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ คุณพูดภาษาไทยได้ คุณก็ใช้ภาษาไทย เพราะเจ้าหน้าที่สามารถพูดภาษาไทยกับคุณได้เหมือนกันนะคะ เจ้าหน้าที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ แต่เขาอะค่ะ สามารถพูดกับคุณภาษาไทย เขาถามคุณ มีคนรู้จักที่ประเทศ อเมริกาไหม คุณตอบไม่มี สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการตอบและเป็นความจริง และมีความเชื่อมั่น ว่าจักรวาลนะคะอยู่ข้างคุณ และเป็นกำลังของคุณ เป็นพลังของคุณ และคุณตอบไป ไม่นานค่ะ การตอบคำถามโต้ตอบกับฝรั่งชาวต่างชาติที่คุณกลัวมากเลยนะคะ และคุณจะรู้ว่ามันก็ไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็ตอบคุณ เราเขาถามเราตอบ เขาถามเราตอบ สองสามคำถามจบ หลังจากนั้น เราก็เดินออกมาแบบตัวลอยไปเลย เสร็จภารกิจเขาเก็บพาสปอร์ตของเราไป นั่นหมายความว่าพาสปอร์ตเราได้นะคะ พาสปอร์ตเราเสร็จนะคะ เราผ่านกระบวนการ การสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วของประเทศอเมริกานะคะ นั่น หลังจากนั้น อ้าว มันมีเรื่องของระยะเวลา ระยะเวลาเขาจะให้เรากี่ปีนะคะ นั่นก็คือสิ่ง ที่เป็นเรื่องที่เราสั่งจักรวาลเอาไว้แล้วเหมือนกัน เราก็บอกเลยว่าเราต้องการพาสปอร์ตของอเมริกา เราต้องการ สิบ ปีนะคะ สิ่งที่เราต้องการคือดีที่สุด เยอะที่สุด มากที่สุด ก็ไม่รู้นะคะว่าจะได้ไปหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าฉันขอมันจะต้องได้ the best เท่านั้น ดีเท่านั้น ดีที่สุดสำหรับฉันเท่านั้น นั่นก็คือสิ่งที่ทำมันออกไป แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ประมาณ สิบ วันนะคะ เป๊ะเลย เขาก็จะนัดนะคะ แล้ว เราก็เช็คได้เลย ว่า พาสปอร์ตนะคะ ได้รับแล้ว เขาจะส่งมาทางไปรษณีย์ สุดท้าย ตอนที่เราเปิด เพราะเราร้องขอจากจักรวาลถูกไหมคะ ว่าเราขอ สิบ ปี เราขอ สิบ ปี สิบ ปีนั้นน่ะ ต้องเป็นยังไง สิบ ปีนั้นเราจะได้หรือเปล่านะคะ เราก็มาเปิดลุ้นเลยนะคะ เปิดลุ้นแล้วก็เปิดออกมา แทนแทนแทน สิบ ปีค่ะนะคะ พาสปอร์ตก็คือ สิบ ปี ทำให้เราแบบว่า ว้าว เราใช้กฎแรงดึงดูด กฎจักรวาลได้ผลนะคะ ทุกอย่างเลย แล้วก็สำเร็จ แล้วก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก ใครจะดราม่าอะไรยังไง บอกว่ามันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่สนใจค่ะ เพราะชีวิต มันได้แล้วมันง่ายนะคะ มันง่ายจริงๆ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จ จะอย่ามาใครบอกนะคะว่าคนนู้นจะยาก คนนี้จะยาก ฉันไม่รู้จักไงคะ ก็ในเมื่อไม่รู้จักจะให้พูดยังไง รู้แต่ว่ามันง่ายและประสบความสำเร็จ โดยการใช้กฎแรงดึงดูด สิ่งที่เราจินตนาการว่าเราจะได้รับอย่างไง สิ่งที่เราอยากที่จะอะไรที่เราร้องขอ อะไรที่เราสั่งออกไปแล้วมันได้อะ แล้วมันก็แบบเย่ เย่ เย่ ทุกๆครั้งเลยที่เราอะค่ะ ประสบความสำเร็จเราก็มีความสุขถูกไหม เราก็เฉลิมฉลองกับมัน ครูอยากให้ทุกคนนะคะ มีความรู้สึกว่าเราสามารถเฉลิมฉลองกับสิ่งต่างๆ แม้กระทั่งเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่คุณนะคะ กำลังได้รับมันอยู่ วันนี้ตื่นเช้ามา โอ้โห วันนี้สดชื่นจังเลย มีพลังจังเลย วันนี้ได้ดื่มน้ำส้ม วันนี้ได้ ทานอาหารที่อร่อยๆ วันนี้มีอากาศที่ดี วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำ วันนี้แสงแดดเจิดจ้า ทำให้เราห่างไกลจากโรคโควิดนะคะ มีความสุขในทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะ ว่าเราจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ